สวัสดีค่ะนะคะ คุณครูเหมียวพามาชมสวนนะคะ บรรยากาศดีๆ ทำไมที่บอกว่าดีเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้กำลังฝนตกปรอยๆ <laughs> เห็นบอกตกปรอยๆ แล้วก็มีแดดออกแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นหนึ่ง สอง สาม ลุ้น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  เห็นรุ้งกินน้ำนะคะ อยู่ตรงข้ามกับแสงของดวงอาทิตย์อยู่ทิศทางตรงกันข้ามกันเด้อ ตามหลักการวิทยาศาสตร์นะคะ สวยงามเลย หลายๆ คนก็จะยังไม่รู้จักเนาะ ท่องอยู่บ่คะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สีม่วงจะอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นการเกิดแบบปฐมภูมินะคะ มีแค่ชั้นเดียว ถ้ามีสองชั้นปุ๊บจะเป็นสีม่วงจะอยู่ด้านบนนะคะ ม่วงอยู่ด้านบน สีแดงอยู่ด้านล่าง ท่านเกิดแบบเนี้ยเรียกว่าปฐมภูมินะคะ เด็กๆ เป็นการหักเหของแสงเพียงหนึ่งชั้นหนึ่งครั้ง <laughs> นะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็คือจะต้องบอกว่าดวงอาทิตย์จะต้องอยู่ตรงกันข้ามกับรุ้งกินน้ำ เดี๋ยวคุณครูค่อยพาไปเบิ่งว่าเราจะเจอดวงอาทิตย์ไหม อันนี้ตอนนี้ก็คือฝนตกปรอยๆ เห็นไหมคะ เห็นดวงอาทิตย์บ่ ละอองน้ำเล็กๆ ทำให้เกิดการหักเห เห็นบ่ ดวงอาทิตย์นะ เนี่ย ดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะอยู่ตรงกันข้ามนะคะ จะเกิดก็ต่อเมื่อหนึ่งนะคะ มีแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วก็มีละอองน้ำเล็กๆ นะคะ คือเขาเอาสายยางดีดเล่นนะคะ ก็จะเกิดการหักเห เห็นรุ้งกินน้ำอยู่ไกลๆ นะคะ เอ้า ก็เกือบจะเลือนหายแล้วนะคะ กล้องครูก็เลยอาจจะบ่ค่อยเห็น อันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เห็นไหม ยังเล็กๆ อยู่นะคะ บรรยากาศตรงนี้ ชมสวน ครูมาสวน เดี๋ยวจะกลับไปแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนจะลงแรงแล้วค่ะ แปนเอิดเติดก็คือสวนของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ดูโดยรอบ ชมบรรยากาศรุ้งกินน้ำด้วยกัน โอ้ คัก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 นะคะ ความสุขของคนอยู่นอกเมืองนะคะ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เหลือลางๆ แต่โทรศัพท์ก็เลยมองไม่เห็นจ้า สวัสดีทุกคน บ๊ายบายจ้า